ผีน้อยน่ารักกับเด็กใจกล้า วันนี้เด็กน้อยอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้ว แต่ว่าเด็กน้อยก็ยังไม่นอน และได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง จึงเข้าไปดู
โอ๊ย นั่นตัวอะไร
กลัวกลัวกลัวจงกลัวข้า ข้าจะกินเจ้า
หนูไม่กลัวหรอกครับ ตัวอะไรนี่ทำไมน่ารักจังเลย
แม้ผีน้อยจะทำเสียงให้น่ากลัว แต่เด็กน้อยก็ไม่มีความกลัวเลย เด็กถามผีน้อยว่าเจ้าเป็นตัวอะไร ทำไมถึงน่ารักจังเลย ผีน้อยก็บอกว่าจงกลัวข้า ข้าจะแปลงกายให้เจ้าดู เด็กน้อยมองแล้ว ยิ่งเห็นความน่ารักมากยิ่งขึ้น เด็กน้อยก็เลยบอกว่า เราเป็นเพื่อนกันนะ แล้วทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
นิทานสาวน้อยกับจระเข้
มีวันหนึ่งสาวน้อยได้นั่งเรือ ไปตามแม่น้ำแถวบ้าน ได้เจอลูกจระเข้ตัวหนึ่ง แล้วสาวน้อยก็เลยจับมาเลี้ยง สาวน้อยตั้งชื่อจระเข้ว่าตันตัน ทั้งสองเป็นเพื่อนเล่นด้วยกัน ว่ายน้ำด้วยกัน ทุกๆวันสาวน้อยจะมานั่งเล่นเป็นเพื่อนตันตัน ทั้งสองเล่นกันทุกวัน จนชาวบ้านแถวนั้นชินตากันแล้ว หลายปีต่อมาตันตันตัวใหญ่มาก ไม่ว่าสาวน้อยจะไปที่ไหน สาวน้อยก็จะขี่หลังตันตันไปด้วย ไม่มีใครกล้ารังแกสาวน้อย เพราะตันตันจะปกป้องสาวน้อยทุกครั้ง มีวันหนึ่งตันตันได้เจอครอบครัว เจอพ่อแม่พี่น้องของตันตัน แล้วตันตันก็จากสาวน้อยไป อยู่กับครอบครัวของตันตัน อย่างมีความสุข สาวน้อยก็ยังเฝ้ารอตันตัน หวังว่าสักวันตันตันจะกลับมาหาเธอ
เด็กเลี้ยงวัว
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีอาชีพเลี้ยงวัว เขามีลูกสองคน ผู้ชายชื่อตันตันผู้หญิงชื่อนานา ทั้งสองคนเป็นเด็กน่ารักเชื่อฟังพ่อแม่ ตันตันและนานาทั้งสองคน ชอบพาวัวไปกินหญ้าและเดินเล่นกับวัว ตันตันและนานาทั้งสองคน ไม่เคยอายเลยที่มีพ่อแม่เป็นคนเลี้ยงวัว ทั้งสองกลับภูมิใจและมีความสุข ที่พ่อแม่มีอาชีพสุจริต มีเพื่อนๆบางคนกลับดูถูกตันตันและนานา ว่าเป็นแค่เด็กเลี้ยงวัว แต่ตันตันและนานา ก็ไม่เคยโกรธเพื่อนๆเลย ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปโรงเรียน ตันตันและนานามักจะขี่วัวไปเสมอ ตันตันและนานามักบอกเพื่อนๆว่า ตนเองช่วยพ่อแม่ประหยัดน้ำมัน เพราะน้ำมันมันแพง พ่อแม่ก็ภูมิใจ ที่ตันตันและนานาเป็นเด็กดี
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ลิงจ๋อเพื่อนมนุษย์
เจ้าลิงน้อยอยู่ในป่ากับครอบครัว อยู่กันเป็นฝูงหาผลไม้ หาของกินในป่า มีเพื่อนเล่นมีต้นไม้ให้กระโดด ใช้ชีวิตมีความสุขมากในป่าใหญ่แห่งนี้
ข้าโดดไปก่อนนะตามมาเลย จ้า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 เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
แต่แล้วก็ได้มีมนุษย์เข้ามาในป่าแห่งนี้ แล้วมนุษย์ก็ได้จับพวกเรา ฉันคือหนึ่งในตัวที่ถูกจับฉันกลัวมาก ฉันและเพื่อนๆที่ถูกจับพวกเรากลัว เลยร้องเสียงดังมาก มนุษย์พาพวกเราไปแต่งตัวแปลกๆ มันรู้สึกอึดอัดมากเลย มันคันตรงไหนก็เกาไม่ได้เลย มนุษย์สอนพวกเราให้ทำการแสดง มีคนมาดูเยอะมากเลย พวกเราก็ทำการแสดงได้ดีมากเลย มนุษย์ชอบใจมนุษย์ก็จะปรบมือให้พวกเรา มนุษย์ดูแลพวกเราอย่างดี เหมือนพี่น้องเลยครับจบแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
หมาป่านักล่าแห่งพงไพร
ป่าแห่งหนึ่งอุดมสมบูรณ์อันไกลพ้น มีฝูงหมาป่าอยู่ฝูงหนึ่ง พวกมันคือนักล่าและเป็นเจ้าป่าแห่งนี้
แล้วแล้วเราล่าอะไรได้บ้างล่ะ
พวกเราสามารถล่าสัตว์ทุกอย่าง เออ เออ อย่างเช่นนกยังไงล่ะ นกมันอร่อยมากเลยนะ
แล้วกระต่ายพวกเราล่าได้ไหม
ได้จ้ะ กระต่ายวิ่งไวมากนะเนื้อมันแซ่บอีหลี เราต้องล่าเป็นฝูงถึงจะได้
แล้วไอ้เข้ล่ะ
ไอ้เข้เราไม่ควรไปยุ่งกับมัน หนังมันหนามาก มันดุมากเลยเขี้ยวไอ้เข้มันก็คมด้วย อยู่ห่างๆก็ดี
หนูเคยกินเนื้อวัวเนื้อวัวนี่มัน ช่างร่อยจังหู้จริงๆ แล้ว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 เต่าล่ะ
เต่านี้เราได้แต่เลียมัน เพราะว่ากระดองของมันแข็งมากเลย
เรากินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า
หมาป่าฝูงนี้อยู่กันอย่างมีความสุขในป่าพงไพรที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้สื่อต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
นกน้อยในฝูงใหญ่
ณ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไกลพ้น มีฝูงนกฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน ในทุกๆเช้านกทั้งหลายจะตื่นเช้า ออกมาบินรับอากาศอันบริสุทธิ์ตอนเช้า หลังจากนั้นก็ต่างออกไปหาอาหาร มาให้ลูกๆได้กิน บางตัวก็หาได้หนอนบางตัวก็หาได้ปลา แล้วบางตัวก็หาได้ขนมของมนุษย์ ลูกๆก็ได้กินอิ่มท้องกันทุกตัว หลังจากกินอิ่มแล้วแม่ๆของพวกมัน ก็จะพาลูกๆทั้งหลายออกไปเล่น บางตัวก็ฝึกบินบางตัวก็เล่นน้ำ เลยหยอกเล่นกันตามภาษาลูกนก
เจ้าเล่นกับข้าบ้างสิข้าอยากมีเพื่อนเล่นด้วย ไปไปเราไปเล่นจับปลากันเถอะ ตรงนั้นมีปลาเยอะมากเลย
ลูกนกเล่นกันอย่างมีความสุข อีกไม่นานลูกนกทั้งหลาย ก็เติบโตแล้วบินได้ออกหากินด้วยตัวเอง เติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไป
ฝากกดไลค์แล้วติดตามด้วยค่ะ